สวัสดีค่ะ ใครเป็นสายเกาหลี วันนี้อย่าพลาดนะคะ เราจะมารีวิวลิป Juicy Lasting Tint ของ romand ทั้งหมด 12 แท่ง ถ้าปากไม่เปื่อยเราไม่หยุดค่ะ ค่ะ และนี่คือสีทั้ง 12 สีที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะคะ เริ่มจากสีที่ 1 จนถึงสีที่ 12 อันนี้คือสีที่ swatch แล้วนะคะ 12 สี เนื้อมันจะออกแบบ glossy หน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลองถูๆดีกว่า นี่นะคะ ถูไม่ออกนะคะ มันจะเปื้อนเป็นเหมือนทินที่ติดปากอยู่อะค่ะ ต้องใช้ออยนะในการล้าง เพราะฉะนั้นติดทนแน่นอน <laughs> ไม่ต้องกลัวปากจืด สีที่ 1 นะคะ Juicy O เนื้อมันจะลื่นๆนะคะ แล้วพอทาแล้วมันจะรู้สึกว่าเหมือนเป็น ฟิล์มๆหน่อยอะ สีไม่ได้ออกเยอะมาก ก็หน้าตาดูมีสีสันขึ้นมานิดนึง สีที่ 2 Ruby Red อันนี้สีที่ 3 นะคะ Summer Scent ค่ะ อันนี้แดงสดใสดีนะคะ สีที่ 4 นะคะ Dragon Pink นี่สีที่ 5 นะคะ ชื่อว่า Peach Me ค่ะ นี่เป็นชมพูอ่อนๆเนาะ หวานใสมากเลยอะ ลูกคุณ สีที่ 6 นะคะ Fig Fig ค่ะ อู้ อันนี้ก็สวยนะ เป็นแบบ ชมพูม่วงๆนิดนึง ดูแบบ เป็นการเป็นงานนิดนึงนะคะ สีสุภาพ ฟิกฟิก สีที่ 7 นะคะ จูจูค่ะ อ่านมาจาก <laughs> Google Translate นะคะ มันเป็นชื่อผลไม้ชนิดหนึ่ง นี่ก็ดูสุภาพอีกแล้วนะ ชมพูนูด เรียบร้อย เป็นการเป็นงาน สีที่ 8 นะคะ Apple Brown ค่ะ เป็นน้ำตาลแดงๆนะคะ นี่ก็สวยนะ สีที่ 9 นะคะ Litchi Coral ค่ะ มาเกินครึ่งทางแล้ว ปากเบิร์นแล้ว นี่ก็สวยสุภาพนะคะ เป็นการเป็นงาน สีที่ 10 นะคะ Nudie Peanut ค่ะ ก็ไม่นูดเท่าไหร่นะ ตอนแรกนึกว่า Nudie Peanut จะแบบป่วยๆ ไม่ป่วยนะ ขนาดแต่งหน้าเบาๆอย่างนี้ก็ยังรอดนะคะ สีที่ 11 แล้วค่ะ Nudie Pumpkin ก็ออกแดงชมพูนะคะ นี่ก็ออกสุภาพอีกแล้วนะคะ สีมันใกล้กันมากเลยอะ จริงๆเลือกสีแนวๆที่ชอบ แล้วก็ดูว่าในร้านเขามีสีอะไร แล้วก็เลือกอันนั้นมาจะดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อแบบ 12 อัน <laughs> ใครเนาะบ้าซื้อ 12 อัน ไม่ได้บ้านะ มีคนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด สีที่ 12 อันสุดท้ายแล้ว เย้ ณ จุดนี้คือปากเบิร์นไปแล้วเรียบร้อย <laughs> Cherry Bomb นะคะ ลืมบอกชื่อ นี่ก็เป็นแดงก่ำๆนะคะ สายฝอน่าจะชอบ จบกันไปแล้วนะคะกับ Swatch 12 สี เท่าที่ลองมารู้สึกว่าชอบเนื้อของมันนะคะ ชอบเนื้อเพราะว่าเราไม่เคยมีลิปสติกที่เป็นเนื้อแบบนี้มาก่อน ปกติก็ที่มันเป็นแท่งๆ มันก็จะเป็นแบบเนื้อครีมเนื้อ matte อะไรเงี้ย หรือแม้แต่ว่าอันที่จิ้มจุ่มอะ ถ้า matte แบบจิ้มจุ่ม matte แบบ Kat Von D อย่างเงี้ย มันก็จะ matte ไปเลย แต่ว่าในขณะที่ถ้า gloss อะของพวกแบบแบรนด์ทั่วไปอะค่ะ เนื้อมันก็จะใสๆ แล้วสีมันก็จะอ่อนๆ แล้วก็เวลาทาบางทีมันแบบผมไปติดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ชอบ แต่อันเนี้ยเนื้อดีมาก เป็นเนื้อแปลกใหม่มาก ใครที่แบบไม่เคยลองเนื้อของแบบ liptint เกาหลีอะ ขอให้ลอง เพราะอันเนี้ยเป็น liptint เกาหลีอันแรกที่มีเหมือนกัน เพราะว่าไปดูรีวิวมา ก็ influence กันไป influence กันมานะคะ รู้สึกว่าพอตอนที่ทาไปอะค่ะ มันจะรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นน้ำอะเป็นน้ำไหลๆเลยอะแต่ว่าพอแบบเม้มๆไปแป๊บหนึ่งอะมันจะเริ่มกลายเป็นแบบเจลเจลเป็นฟิล์มเคลือบอยู่ที่ปาก แล้วเนี่ยพอตอนเนี้ยมันเริ่มแห้งแล้ว มันก็จะดูแบบมีความ gloss นิดๆอะไรเงี้ย แต่ก็ดูแบบเป็นธรรมชาติ แล้วสีก็ค่อนข้าง ถ้าสีที่แรงๆอย่างเงี้ย Cherry Bomb เงี้ยค่ะ มันก็ค่อนข้างชัด แต่ว่าถ้าเป็นสีอ่อนๆเงี้ย ลูกคุณเงี้ย Peach Me เงี้ย ก็จะออกแนวแบบหวานๆใสๆรอโอปป้าอะไรเงี้ยค่ะ ไว้แต่แล้วลืมบอกว่าข้อเสียของลิปตัวนี้นะคะ Romand Juicy Lasting Tint ก็คือกลิ่นค่ะ กลิ่นมันจะค่อนข้างเป็นแบบเคมีเคมีอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครที่sensitive ต่อกลิ่นอ่ะ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะ จริงๆหาซื้อได้ตามร้านหิ้วทั่วไปเลยค่ะ ใครอยากซื้อร้านไหนก็ซื้อเลยค่ะ ราคาที่ดูมามันก็ แล้วแต่อะค่ะ100กว่าๆถึง200กว่าๆอะไรเงี้ย ลองไปดูได้ แล้วก็ถ้าใครกลัวว่า เฮ้ยที่ฉันซื้อมาของจริงหรือของปลอมอะไรเงี้ย ที่กล่องของมันนะคะเนี่ยกล่องมันมันจะมี tag สีเงินเงินอันนี้ ซึ่ง สามารถไปโหลดแอป น่าจะชื่อ Hidden Tag หรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ไปสแกนดูได้ว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่า ถ้ามันเป็นของแท้มันก็จะสแกนปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นว่ามันเป็นสินค้าของยี่ห้อ romand นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะสำหรับรีวิวอันนี้ที่เป็นรีวิวอันแรก ก็ถ้าชอบก็กดไลค์เยอะๆ แล้วก็จะได้มีกำลังใจทำต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ